จานที่ดีที่สุดจานที่2เป็นของ เฮงค่ะ
เฮ้ย โอ๊ย มันเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยเฮงกลับมายืนตรงจุดที่เฮงเคยยืนอีกแล้วนะ
ครับผมทำแกงคั่ว เห็ดเผาะแล้วก็เสิร์ฟกับหมูย่างครับผมแล้วก็ตัวเห็ดถอบที่ผมแยกออกมาเนี่ยเอามันเรียงเป็นแบบวงเล็กไต่ไปเรื่อยๆเป็นวงใหญ่เหมือนที่เชฟพลอยทำอะครับ
เฮงทุกคนเขาใช้หม้อแรงดันกันหมด
ครับ
เราไม่ใช้อยู่คนเดียว เรามั่นใจได้ยังไงว่าแก้มหมูของเราจะนุ่ม
ผมมั่นใจเพราะว่าผมทุบมันแรงมากเลยครับเชฟน้ำหมักของผมเนี่ยผมใส่น้ำมันเข้าไปด้วยครับตัวน้ำมันก็จะเข้าไปทำให้เนื้อหมูเนี่ยมีความนุ่มขึ้น
เห็นแกทุบอยู่คนเดียวแปลว่าแกต้องรู้จักตัวแค่หมูพอสมควรนะครับ
ดูลักษณะของการจัดจานก่อนเลย อ่อนหวานเหมือนกันนะเราอะ
ครับผม
ก็แบบใส่แบ๊วอะครับเชฟ
แก้มหมูย่างอันเนี้ยรสชาติดีมาก นึกว่าจะอร่อยพอแล้วแต่พอได้ไปกินแกงคั่วบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในแกงคั่วที่อร่อยที่สุดของซีซั่นนี้
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับเชฟ เป็นไง ฉันนี่แหละโนหนึ่ง
รสสัมผัสของแก้มหมูเนื้อแน่น หนึบ ชุ่มฉ่ำ ทำได้ดีมาก
โอ้ขอบคุณครับเชฟ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไรครับเชฟ
เพราะวัตถุดิบมันมาดีอยู่แล้ว
โอ้ย
อ๋อครับผม
เชฟช็อต feel ผมอีกแล้วอ่ะ คือวัตถุดิบดีมันก็ต้องคู่กับพ่อครัวที่มีฝีมือหรือเปล่าเชฟ
วันนี้ราศีของเฮงจับมากเลยนะครับ มันเหมือนเฮียที่ทำเป็นพ่อครัวอยู่หน้าเตาในตำนานนะ
อ๋อครับผม
ทำอาหารไทยมานานมั่นใจในรสมือตัวเองแล้วออกมาเนี่ยอร่อยมาก
โอ้โหขอบคุณครับ
แล้วที่ไม่น่าเชื่ออีกอย่างคือเรียนดีมาก จัดจานสวยครับ
โอ้โหขอบคุณครับผม
โอ้ยตัวเบาตัวลอย
แล้วล้างมือกินแล้วผิวลบตาม
ผมมีความสุขมากนะครับกับคำชมนี้ครับ
จานที่ดีที่สุดในรอบนี้ คนนั้นก็คือ
คิดว่าหนูได้เป็นจานที่ดีที่สุดตรงโจทย์ค่อนข้างมากจัดจานได้สวยอาหารอร่อย
ไม่ต้องภาวนาให้เป็นตัวเองสิครับผมว่าจัดจานได้ดีรสชาติก็ดี
โจทย์หลักเลยคือจัดจานให้สวย 2 คือเนื้อหมูจัดการให้ดีซึ่งเราก็ทำได้ดีทั้งสองอย่าง
เฮงค่ะ
ขอบคุณครับ
เก่งเก่งเก่งมาก
เหมือนมันหลุดออกจากพันธนาการอะไรบางอย่างที่มันยึดโยงเราไว้ใน2รอบที่ผ่านมาครับดีใจเว้ย
เก่งมาก
เจ๋งเจ๋งพัฒนาการเขาก้าวกระโดดมากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ต้องยอมให้
ขอแสดงความยินดีกับเฮงด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆครับ
Haley Konya, H group.